สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องการอนุรักษ์พลังงานในระบบไฟฟ้ากันนะครับ โดยเฉพาะเลยเอ่อที่เกี่ยวกับแสงสว่าง แล้วก็การทำความร้อน ซึ่งเราก็มีข้อมูลมีงานวิจัยหลายชิ้นเลยที่ได้รวบรวมมา เป้าหมายวันนี้คืออยากจะกลั่นเอาเฉพาะส่วนสำคัญสำคัญออกมาให้เข้าใจง่ายๆนะครับว่าไอ้อุปกรณ์พวกเนี้ยมันทำงานยังไง แล้วเราจะใช้หรือว่าปรับปรุงมันให้มันกินไฟน้อยลงได้ยังไงบ้าง คือมันไม่ใช่แค่เรื่องประหยัดเงินอย่างเดียวนะครับ แต่มันเกี่ยวกับประสิทธิภาพ ความปลอดภัยด้วย
ใช่ค่ะ แล้วเรื่องพวกนี้มันมีรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่น่าสนใจซ่อนอยู่เยอะเหมือนกันนะคะ อย่างประเภทหลอดไฟ หรือหลักการทำความร้อนง่าย ๆ ที่บางทีเรามองข้ามไป
จริงครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่เอ่อระบบแสงสว่างก่อนเลยดีไหมครับ ปกติที่เราใช้แสงกันก็เพื่อช่วยให้ทำงานดีขึ้นใช่ไหมครับ แล้วก็เรื่องความปลอดภัย หรือบางทีก็เพื่อความสวยงามสร้างบรรยากาศ มันก็มีวิธีให้แสงหลักๆ อยู่เอ่อสามแบบเนาะครับ ทั่วไปทั้งห้อง เฉพาะตรงที่เราทำงาน หรือว่าเน้นเฉพาะจุดไปเลย
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญคือต้องเข้าใจตัวแหล่งกำเนิดแสงด้วย ตั้งแต่หลอดไส้แบบเก่าๆเลยนะคะ แล้วก็มีหลอดฟลูออเรสเซนต์ที่เราคุ้นเคยกันดี หลอด HID อันนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นตามบ้าน แต่พวกไฟถนน สนามกีฬาที่ต้องการแสงมากๆอะค่ะ ใช้ตัวนี้ แต่ก็อาจจะต้องรอ warm นิดนึง แล้วที่ฮิตสุดๆ ตอนนี้เลยก็คือ LED นะคะ
อืม
อันนี้เด่นมากเรื่องประหยัดไฟ ทน เปิดปุ๊บติดปั๊บ มีทั้งแสง warm แสง day ให้เลือก
ครับผม
อ้อแล้วก็มีอีกเรื่องคือค่า ซี อาร์ ไอ ค่ะ เคยสังเกตไหมคะเวลาเราเลือกซื้อของสีสีใต้ไฟต่าง
อ๋อ ที่ว่าสีมันเพี้ยนๆใช่ไหมครับ
ๆ ใช่เลยค่ะ ค่า ซี อาร์ ไอ หรือดัชนีความถูกต้องของสีเนี่ย ยิ่งใกล้ร้อย สียิ่งสมจริง เหมือนเราเห็นใต้แสงแดดธรรมชาติเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่สวยนะคะ บางงานนี่การเห็นสีตรงเป๊ะๆนี่สำคัญมากๆเลย
เข้าใจเลยครับ เรื่องประเภทหลอดนี่สำคัญจริง ๆ ทีนี้ถ้าเราอยากจะประหยัดพลังงานกับเรื่องแสงสว่างนะครับ มีแนวทางยังไงบ้างครับ
มีหลายอย่างเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะ คือพยายามใช้แสงธรรมชาติให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ มันก็มีเทคนิคนะคะ อย่าง light shelf หรือหิ้งสะท้อนแสงเนี่ยค่ะ
หิ้งสะท้อนแสงเป็นยังไงครับ
นึกภาพเหมือนชั้นเล็กๆ ติดไว้สูงๆหน่อยตรงขอบหน้าต่างด้านในห้องอะค่ะ พอมันมีแสงแดดส่องเข้ามาใช่ไหมคะ มันก็จะสะท้อนแสงเนี่ยให้มันกระจายขึ้นไปบนเพดานก่อน แล้วแสงมันก็จะนุนนวลสว่างลึกเข้าไปในห้องได้มากขึ้น
อ๋อ
ลดการเปิดไฟใกล้หน้าต่างได้แถมไม่แยงตาด้วยค่ะ
โห เป็นวิธีที่ฉลาดมากเลยครับ ไม่เคยนึกถึงเลย นอกจากแสงธรรมชาติแล้วเรื่องตัวอุปกรณ์ล่ะครับ
อันนี้ก็สำคัญมากค่ะ ต้องเลือกใช้ของที่มันประสิทธิภาพสูง ทั้งตัวหลอดไฟเอง หรือถ้าเป็นฟลูออเรสเซนต์ก็ต้องดู ballast ด้วยเลือกแบบสูญเสียต่ำๆ แล้วก็ตัวโคมไฟ การออกแบบโคมดีๆ ก็ช่วยสะท้อนแสงคุมทิศทางแสงได้ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวนี้มีพวกระบบควบคุมอัจฉริยะเยอะแยะเลยนะคะ ทั้งเซ็นเซอร์จับคน คนเดินมาไฟติดคนไปไฟดับ หรือระบบหรี่ไฟตามแสงข้างนอกแบบว่าข้างนอกสว่างมากไฟข้างในก็หรี่ลงเอง
อ๋อ มีแบบนั้นด้วย
ค่ะ ตั้งเวลาเปิดปิดก็ได้สะดวกมากค่ะ
แล้วเรื่องการดูแลรักษาล่ะครับ โคมไฟหลอดไฟพวกนี้ต้องดูแลบ่อยแค่ไหนครับ มันช่วยประหยัดได้จริงเหรอครับ
ช่วยได้เยอะกว่าที่คิดนะคะ คือแค่ฝุ่นเกาะโคมหรือว่าหลอดมันเริ่มเก่าแล้วเนี่ย แสงสว่างมันลดลงนะคะ ลดลงแบบที่เราอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำทำให้เราอาจจะต้องไปเปิดไฟเพิ่มหรือเปิดนานขึ้นโดยไม่จำเป็น
อ๋อ จริงด้วย
ค่ะ การหมั่นทำความสะอาด เปลี่ยนหลอดตามอายุการใช้งานเนี่ย มันเหมือนการลงทุนเล็กๆ น้อยๆ นะคะ แต่ช่วยรักษาประสิทธิภาพไว้ได้นาน แล้วก็ประหยัดไฟในระยะยาวได้จริง ๆ ค่ะ
เข้าใจแล้วครับ เรื่องแสงสว่างนี้มีรายละเอียดให้คิดเยอะเหมือนกันนะครับ ทีนี้เอ่อเปลี่ยนมาดูเรื่องการทำความร้อนด้วยไฟฟ้าบ้างครับ อันนี้หลักการมันคนละอย่างกันเลยใช่ไหมครับ
คนละอย่างเลยค่ะ การทำความร้อนด้วยไฟฟ้าเนี่ยข้อดีคือมันสะอาดนะคะ ไม่ค่อยมีมลพิษ ควบคุมง่ายปลอดภัยด้วย หลักการที่เจอบ่อยๆ เลยก็คือ resistance heating ค่ะ หรือการให้ความร้อนด้วยความต้านทาน
ความต้านทาน
ใช่ค่ะ อธิบายง่าย ๆ เหมือนไฟฟ้ามันไหลผ่านอะไรที่มันขวางๆอะค่ะ พอไหลผ่านตัวนำที่มีความต้านทาน มันก็จะเกิดเป็นความร้อนขึ้นมา คล้ายๆ ปรากฏการณ์จู Joule effect เนี่ยค่ะ เหมือนเราเอามือถูกันเร็วๆ แล้วมันอุ่นขึ้นประมาณนั้นเลยค่ะ
อ๋อ พอเห็นภาพครับ แล้วถ้าเราจะประหยัดพลังงานกับการทำความร้อนแบบนี้ล่ะครับ เราต้องเน้นตรงไหนเป็นพิเศษครับ
จุดสำคัญเลยคือพยายามลดการสูญเสียความร้อนออกไปให้ได้มากที่สุดค่ะ เหมือนเราต้องหาเสื้อกันหนาวดีๆ มาใส่ให้อุปกรณ์ทำความร้อนของเรา ก็คือการใช้ฉนวนกันความร้อนคุณภาพสูงๆ ค่ะ อย่างพวกไฟเบอร์เซรามิกอะไรพวกนี้
ไฟเบอร์เซรามิก
ค่ะ มันเป็นวัสดุที่ทนอุณหภูมิได้สูงมากๆ แต่ว่าค่าการนำความร้อนกับความจุความร้อนมันต่ำ มันเลยช่วยกักความร้อนให้อยู่ข้างในได้ดีมาก ความร้อนไม่ค่อยหนีออกไปข้างนอกค่ะ
เข้าใจครับ นอกจากเรื่องหุ้มฉนวนแล้วมีเทคนิคอื่นอีกไหมครับที่จะช่วยประหยัดได้
มีค่ะ อย่างเช่น การควบคุมอุณหภูมิให้แม่นยำด้วยระบบอัตโนมัติ ไม่ให้มันร้อนเกินไปโดยไม่จำเป็น แล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะคะ พยายามเดินเครื่องให้มันต่อเนื่องนานๆหน่อย ลดการเปิดเปิดปิดปิดบ่อยๆ เพราะตอนสตาร์ทเครื่องใหม่มันจะกินพลังงานเยอะ
อ๋อ อ๋อ ครับครับ
แล้วก็มีอีกเทคนิคคือ ถ้าทำได้นะคะ การอุ่นวัตถุดิบก่อนที่จะป้อนเข้าเตาความร้อน เหมือนเราช่วยให้วัตถุดิบมันมีอุณหภูมิเริ่มต้นสูงขึ้นนิดนึง เตาจะได้ไม่ต้องทำงานหนักมากตั้งแต่ต้นนะคะ
น่าสนใจมากครับ แสดงว่าการประหยัดพลังงานนี่มันมีทั้งเรื่องเออการออกแบบตัวอุปกรณ์ การควบคุม แล้วก็พฤติกรรมการใช้งานของเราด้วยนะครับ ซึ่งนอกเหนือจากระบบใหญ่ ๆ อย่างแสงสว่างหรือทำความร้อนแล้ว พวกอุปกรณ์สำนักงานเล็ก ๆ น้อยๆล่ะครับ มีผลเยอะไหมครับพวกนี้
มีส่วนไม่น้อยเลยค่ะ โดยเฉพาะเวลาที่มันรวมกันเยอะๆ ในออฟฟิศหรือในบ้านที่เราอาจจะเคยได้ยินเรื่อง vampire drain หรือไฟที่มันรั่วไหลตอนที่เราปิดเครื่องไปแล้วแต่ยังเสียบปลั๊กอยู่นะคะ
อ๋อ ครับครับ
อย่างข้อมูลที่ว่าคอมพิวเตอร์ที่มีสัญลักษณ์ Energy Star เนี่ย ประหยัดไฟกว่าคอมทั่วไปตั้ง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ตอนอยู่ในโหมด Standby ฟังดูอาจจะไม่เยอะนะคะ แต่พอคูณจำนวนคอมพิวเตอร์ในองค์กรเข้าไปมันก็เป็นตัวเลขที่เยอะมากได้เหมือนกัน
จริงด้วยครับ
หรือพวกเครื่องพิมพ์ เครื่องถ่ายเอกสาร เดี๋ยวนี้รุ่นใหม่ๆ ก็มีโหมดประหยัดพลังงานที่ฉลาดขึ้นเยอะเลยค่ะ ไม่ใช้ปุ๊บก็เข้าโหมดประหยัดปั๊บ การเลือกใช้อุปกรณ์พวกนี้ แล้วก็เปิดใช้งานโหมดประหยัดพลังงานก็ช่วยได้เยอะค่ะ
ครับ สรุปแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องแสงสว่าง การทำความร้อน หรือว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่น ๆ เนี่ย หัวใจของการอนุรักษ์พลังงาน ดูเหมือนจะวนอยู่กับการเลือกใช้อุปกรณ์ที่มันเหมาะสม มีประสิทธิภาพจริง ๆ แล้วก็ต้องควบคุมการใช้งานอย่างเอ่อฉลาดฉลาดหน่อย แล้วก็หมั่นดูแลรักษาให้ดีอยู่เสมอ ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ เลือกให้ถูก ใช้ให้เป็น ดูแลให้ดี สาม หลักการง่าย ๆ นี่แหละค่ะ แล้วถ้าจะให้มองไปข้างหน้าอีกนิดนะคะ ลองนึกภาพตามนะคะ ถ้าเรามีอาคารใหญ่ ๆ แล้วเรานำเอาระบบควบคุมอาคารอัจฉริยะ หรือที่เรียกว่า BEMS มาใช้
BEMS
ใช่ค่ะ ระบบที่มันเชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกันหมดเลย ทั้งไฟ แอร์ อุปกรณ์ไฟฟ้าอื่น ๆ แล้วมันจัดการพลังงานแบบภาพรวมเลย เช่นอาพอเซ็นเซอร์วัดแสงบอกว่าข้างนอกสว่างพอแล้ว ระบบก็สั่งหรี่ไฟในอาคารลงอัตโนมัติ หรือปรับแอร์ให้เหมาะสมกับจำนวนคนที่อยู่ในพื้นที่นั้น ๆ ที่ตรวจจับได้ ลองคิดดูสิคะว่า ศักยภาพในการประหยัดพลังงานโดยรวม จากการจัดการแบบบูรณาการแบบเนี้ยมันจะมหาศาลกว่าการที่เราไปปรับปรุงทีละอย่างทีละจุด มากขนาดไหน
โห น่าสนใจมากครับ
ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นโจทย์ให้เราได้คิดต่อยอดกันต่อไปได้เลยค่ะว่า จะนำเทคโนโลยีมาช่วยจัดการพลังงานให้ดีขึ้นได้ยังไงอีกบ้าง